สวัสดีครับพี่น้องในพระคริสต์ทุกๆท่าน ผมธนเมธ ภิญญาคงพงศิน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียน เฝ้าเดี่ยวประจำวันที่ 6 กันยายน 2020 ในหัวข้อเรื่อง เสรีภาพของผู้เชื่อ ในพระธรรม 1 โครินธ์ บทที่ 10 ข้อที่ 23 ถึงบทที่ 11 ข้อ 1 เราทำสิ่งสารพัดได้แต่ไม่ใช่ทุกสิ่งที่จะทำได้นั้นเป็นประโยชน์ เราทำสิ่งสารพัดได้แต่ไม่ใช่ทุกสิ่งที่จะทำให้เจริญขึ้น อย่าให้ผู้ใดเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวแต่จงเห็นแก่ประโยชน์ของคนอื่น ทุกสิ่งที่เขาขายตามตลาดเนื้อนั้น รับประทานได้ไม่ต้องถามอะไรโดยเห็นแก่ใจสำนึกผิดชอบ เพราะว่าแผ่นดินโลกกับสรรพสิ่งในโลกนั้นเป็นขององค์พระผู้เป็นเจ้า ถ้าคนที่ไม่มีความเชื่อ จะเชิญท่านไปในงานเลี้ยงและท่านเต็มใจไป สิ่งที่เขาตั้งให้รับประทานก็รับประทานได้ ไม่ต้องถามอะไรโดยเห็นแก่ใจสำนึกผิดชอบ แต่ถ้ามีใครมาบอกท่านว่าของนี้เขาถวายแก่รูปเคารพแล้ว ท่านอย่ารับประทานเพราะเห็นแก่คนที่บอกนั้นและเพราะเห็นแก่ใจสำนึกผิดชอบด้วย ข้าพเจ้ามิได้หมายถึงใจสำนึกผิดชอบของท่านแต่หมายถึงใจสำนึกผิดชอบของคนที่บอกนั้น ทำไม ใจสำนึกผิดชอบของผู้อื่นจะต้องมาขัดขวางเสรีภาพของข้าพเจ้าเล่า ถ้าข้าพเจ้ารับประทานด้วยขอบพระคุณทำไมเขาติเตียนข้าพเจ้าเพราะสิ่งที่ข้าพเจ้าได้ขอบพระคุณแล้ว เหตุฉะนั้นเมื่อท่านจะรับประทานจะดื่มหรือจะทำอะไรก็ตามจงกระทำเพื่อเป็นการถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า อย่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้พวกยิว หรือพวกกรีกหรือคริสตจักรของพระเจ้าหลงผิดไป ข้าพเจ้าเองได้พยายามกระทำทุกสิ่งเพื่อให้เป็นที่พอใจของคนทั้งปวง มิได้เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว แต่เห็นแก่ประโยชน์ของคนทั้งหลายเพื่อให้เขารอดได้ ท่านทั้งหลายก็จงปฏิบัติตามอย่างข้าพเจ้า เหมือนอย่างที่ข้าพเจ้าปฏิบัติตามอย่างพระคริสต์ เสรีภาพเป็นสิ่งสำคัญในทุกยุคทุกสมัย เพราะเสรีภาพคือความมีอิสระที่จะคิด ที่จะทำ ที่จะพูด ที่จะกิน ที่จะเที่ยว หรือที่จะกระทำในสิ่งต่างๆได้ เป็นการใช้ชีวิต ที่ มีอิสรภาพ โดยไม่ละเมิดสิทธิ์ ของผู้อื่น ปัจจุบันเราจะเห็นว่าประชาชนนิสิตนักศึกษา ได้เรียกร้องเรื่องนี้เป็นอย่างมาก เพราะเป็นสิ่งที่สำคัญ ในการเฝ้าเดี่ยวครั้งนี้ จัดแบ่ง ได้เป็น3ประการ คือ ประการที่1 เสรีภาพของผู้เชื่อต่อตัวเอง ใน 1 โครินธ์ บทที่ 10 ข้อที่ 23 ถึง 26 เราทำสิ่งสารพัดได้ แต่ทุกสิ่งที่ทำนั้นมีทั้งประโยชน์และไม่มีประโยชน์ เราควรเลือกแต่ในสิ่งที่ดี อย่าเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว แต่จงทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อคนอื่นและส่วนรวมให้เจริญมากยิ่งขึ้น ท่านอาจารย์เปาโลได้ยกตัวอย่าง ทุกสิ่งที่เขาขาย ตาม ท้องตลาด เช่น เนื้อไม่ว่าจะเป็นเนื้อวัว เนื้อหมูเห็ดเป็ดไก่ หรือผักผลไม้ต่างๆ เรา รับประทานได้ เพราะเราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าและพระองค์ทรงชำระอาหารนั้นแล้ว ใน 1 ทิโมธี บทที่ 4 ข้อที่ 4 ด้วยว่าสิ่งสารพัดซึ่งพระเจ้าได้ทรงสร้างไว้นั้นเป็นของดี ถ้าแม้บริโภคด้วยขอบพระคุณก็ไม่ห้ามเลย สักสิ่งเดียว ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นของพระเจ้า พระเจ้าเป็นผู้สร้างขึ้นมา พระเจ้าถ้าเรา จะทานเราอธิษฐานขอบพระคุณพระองค์ พระองค์ก็จะทรงชำระอาหารทุกสิ่งนั้นให้สะอาดและบริสุทธิ์ซึ่งเราทานได้ ในประการ ที่สองนั้น เสรีภาพของ ผู้เชื่อต่อสังคม ใน1 โครินธ์บทที่ 10 ข้อที่ 27 ถึง 30 ถ้าคนที่ไม่มีความเชื่อเชิญเราไปในงานเลี้ยง เช่นงานวันเกิด งานแต่งงานหรืองานขึ้นบ้านใหม่ ส่วนใหญ่แล้วเจ้าภาพจะมีการทำพิธีกรรม เสร็จแล้วเจ้าภาพก็จะจัดงาน เลี้ยงอาหารให้กับแขกที่มาในงาน เราก็รับประทาน ได้ ไม่ได้ผิดต่อสามัญสำนึกอะไร หรือไม่ได้ผิดบาป แต่ถ้ามีผู้เชื่อใหม่บอกท่านว่า ของนี้เขาถวายแก่รูปเคารพแล้ว ท่านอาจารย์เปาโลก็แนะนำว่า เราอย่ารับประทานเพราะเห็นแก่ผู้ที่บอกนั้น เพราะ ผู้ที่บอกนั้นเขาเข้าใจผิดโดยคิดว่าอาหารที่ถวายรูปเคารพนั้น ทานไม่ได้ แต่ถ้าเรายังฝืนทานเข้าไป อาจจะทำให้ เขาสะดุดคิดว่าเราทำผิดบาป เป็นคนหน้าซื่อใจคดอยู่คริสตจักรก็ดีลับหลังอยู่ข้างนอกก็กลับทำบาปทำให้เขา อาจจะสะดุดได้และไม่มาโบสถ์ หรือเขาคิดว่าถ้าทำได้ก็น่าจะทำเรื่องอื่นๆได้ด้วยเช่นกัน เช่นการไหว้ รูปเคารพ ของบูชาต่างๆซึ่งอยู่ในงาน หรือการมีส่วนร่วมในการทำพิธีกรรมต่างๆในงานนั้น อันนี้ก็ยิ่งไปกันใหญ่ ท่านอาจารย์เปาโล ได้ถามว่า ถ้าข้าพเจ้ารับประทานด้วยขอบพระคุณ ทำไมเขาติเตียนข้าพเจ้า เพราะสิ่งที่ข้าพเจ้าได้ขอบพระคุณแล้ว อันนี้ก็เป็นคำถามที่น่าคิด คำตอบก็คือว่า เพราะเราเห็นประโยชน์ของคนอื่นยิ่งกว่าของตัว เราเอง เราไม่ได้กินอาหารในงาน ทนหิวสักมื้อหนึ่ง ก็ยังดีกว่าที่จะให้พี่น้องต้องสะดุดล้ม ใน 1 โครินธ์บทที่ 8 ข้อ 8 ถึงข้อ 9 อาหารไม่เป็นเครื่องที่ทำให้พระเจ้าทรงโปรดปรานเรา ถ้าเราไม่กินเราก็ไม่ขาดอะไร ถ้าเรากินเราก็ไม่ได้อะไรเป็นพิเศษ แต่จงระวังอย่าให้เสรีภาพของท่านนั้น ทำให้คนที่มีความเชื่อน้อยหลงผิดไป สิ่งที่เราทำนั้น ถ้าเราจะกิน เราก็ไม่ได้บำเหน็จอะไรมากขึ้นเราก็ไม่ได้เป็นที่โปรดปรานและพอพระทัยของพระเจ้ามากขึ้น หรือ ถ้าเราไม่ได้ รับประทาน ในสิ่งนั้น ก็ไม่ได้จะทำให้เรานั้นจะต้องทำในสิ่งที่ไม่ดีหรือทำให้เรานั้นต้องเป็นบาปหรือตกบึงไฟนรก แต่ เป็นการ ที่ให้คนอื่นนั้น ได้ประโยชน์ ยิ่งกว่าประโยชน์ของตัวเราเอง ในประการที่3เสรีภาพ ของผู้เชื่อต่อพระเจ้า ใน1โครินธ์บทที่10ข้อที่31ถึง33ฉะนั้นถ้าท่านจะทำอะไร จะกินหรือจะดื่ม ก็จงกระทำเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า ซึ่งก็คือเมื่อเราต้องคบค้าสมาคมกับคนรอบข้าง ต้องทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับพวกเขา อย่าเป็นเหตุ ทำให้คนอื่นๆที่ยังไม่ได้รู้จักพระเจ้าเช่นญาติพี่น้องคนในครอบครัว เพื่อนฝูงคนในที่ทำงานคนในชุมชน หรือพี่น้องในพระคริสต์ต้องเข้าใจผิดและสะดุดเพราะการกระทำของเรา หรือ ให้เราทำทุกสิ่งเพื่อให้เป็นที่พอใจของคนทั้งปวง โดยให้เห็นแก่ประโยชน์ของ ตัวของเขา ของพวกเขาไม่ใช่เห็นประโยชน์ของตัวเรา เพื่อพวกเขานั้น จะได้มีความชื่นชมยินดี ในสิ่งต่างๆเพราะเรา จงกระทำทุกสิ่ง ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า เพื่อให้เขานั้นได้มีความรอด ใน โคโลสีบทที่3ข้อที่17และเมื่อท่านจะกระทำสิ่งใดด้วยวาจาหรือด้วยกายก็ตามจงกระทำทุกสิ่งในพระนามของพระเยซูเจ้า และขอบพระคุณพระบิดา เจ้า โดยพระองค์นั้น การกระทำทุกสิ่ง เราก็ต้องกระทำไปเพื่อเป็นการถวายเกียรติแด่พระเจ้าให้พระเจ้านั้นทรงนำเรา ให้เรานั้นขอบพระคุณพระเจ้าในทุกกรณีเพื่อเราจะทำในสิ่งที่พอพระทัยพระองค์เพื่อเราจะทำนั้นเพื่อให้เป็นสิ่งที่ถวายเกียรติแด่พระองค์ในทุกๆเรื่อง ข้อพระธรรมที่มี ความหมายพิเศษ จงเลียนแบบเปาโลเพราะเปาโลเลียนแบบพระคริสต์ ใน1โครินธ์บทที่11ข้อ1ท่านทั้งหลายก็จงปฏิบัติตามอย่างข้าพเจ้า เหมือนอย่างที่ข้าพเจ้าปฏิบัติตามอย่างพระคริสต์ พระเยซูคริสต์ทำอะไร ท่านอาจารย์เปาโล ทำอะไร ท่านอาจารย์เปาโลถึงกล้าที่จะ ยกตัวอย่างนี้ขึ้นมา ในยอห์น บทที่ 4 ข้อที่ 34 พระเยซู ตรัสกับเขาว่า อาหารของเราคือการกระทำตามพระทัยของพระองค์ ผู้ทรงใช้เรามา และทำให้งานของพระองค์สำเร็จ พระเยซูคริสต์เจ้าที่มาบังเกิดในโลกมนุษย์ ก็เพื่อมาทำพันธกิจขององค์พระบิดาเจ้าให้สำเร็จ คือนำความรอดสันติสุขและชีวิตนิรันดร์มาให้กับคนในโลกนี้ที่เชื่อและวางใจในพระองค์ พระองค์ไม่ได้มาเพื่อจะทำตามใจของตัวพระองค์เอง พระองค์ไม่ได้มาทำเพื่อประโยชน์ของตัวพระองค์เอง พระองค์มาเพื่อประโยชน์ของทุกๆคนในโลก และท่านอาจารย์เปาโลท่านทำอะไร ในกิจการบทที่ 20 ข้อที่ 24 แต่ ข้าพเจ้ามิได้ถือว่าชีวิตของข้าพเจ้าเป็นสิ่งมีค่าและประเสริฐสำหรับตัวข้าพเจ้า แต่ในชีวิตของข้าพเจ้า ขอทำหน้าที่ให้สำเร็จก็แล้วกัน และทำการปฏิบัติที่ได้รับมอบหมายจากพระเยซูเจ้า คือที่จะเป็นพยานถึงข่าวประเสริฐซึ่งสำแดงพระคุณของพระเจ้านั้น ท่านอาจารย์เปาโลก็เช่นกัน ท่านทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเป็นการรับใช้พระบิดาก็คือองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ท่านไม่ได้คิดถึงชีวิตที่มีคุณค่าของตัวท่านเอง แต่ ท่าน ขอทำหน้าที่ ของท่าน ให้สำเร็จก็แล้วกัน ก็คือการเป็นพยานถึงข่าวประเสริฐ ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ก็คือการนำ ในสิ่งต่างๆนั้น ในเรื่องของพระองค์นั้นไปให้ทุกๆคนได้รอดไปจนถึงปลายแผ่นดินโลกตามพระมหาบัญชาของพระองค์ เพื่อให้เป็นตามแบบอย่างที่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าได้ทรงเป็นแบบอย่างเอาไว้ เราก็เช่นกันครับ ซึ่งเป็นบทเรียนสอนใจเราว่าเราก็สมควร ที่จะเลียนแบบท่านอาจารย์เปาโล เหมือนพี่น้องในคริสตจักร เมืองโครินธ์ เพราะท่านอาจารย์เปาโลนั้น ได้เลียนแบบพระคริสต์พระเจ้าของเราทุกๆคน เพื่อให้เรานั้น ได้ เรียนรู้ทุกสิ่งไปด้วยกัน คือผู้เชื่อใหม่ก็จะดูเราเป็นแบบอย่าง และเราก็ดูท่านอาจารย์เปาโลเป็นแบบอย่าง และท่านอาจารย์เปาโลก็ดูพระเยซูคริสต์เป็นแบบอย่าง ก็ทำให้พวกเราทุกๆคนนั้นดูแบบอย่างจากองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ก็คือการนำความรอดมาให้กับทุกๆคน เพื่อเขานั้นจะได้พบสันติสุขและชีวิตนิรันดร์ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน สาธุการพระเจ้าพระบิดาผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด ลูกขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงมีบทเรียนสอนเรา ให้เรานั้นมีเสรีภาพในการคิดในการที่จะตัดสินใจในทุกๆเรื่อง แต่ให้เรานั้น ได้ มีเสรีภาพในการที่จะทำในทุกสิ่งทุกอย่างนั้น เพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น ไม่ใช่ให้เป็นประโยชน์ต่อตัวเราเอง และให้เรานั้น เรียนรู้ พระวจนะของพระองค์ โดยดูแบบอย่างของท่านอาจารย์เปาโล เพราะท่านอาจารย์เปาโลนั้นได้ดูแบบอย่างจากองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เช่นกันเราก็จะต้องให้ผู้เชื่อใหม่ นั้นได้ดูแบบอย่างของเราด้วยเช่นกัน เพื่อเราทุกๆคนนั้นจะได้เรียนรู้แบบอย่างขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ซึ่งเป็นพระบิดาของเรา พระบิดาเจ้า ลูกขอบคุณพระองค์ที่พระองค์นั้นทรงประทานสันติสุขและชีวิตนิรันดร์มาให้กับพวกเราทุกๆคน สืบๆไป ลูกอธิษฐานทูลขอขอบคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน ให้เรานั้นร่วมกันรับพระพรโดยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม สวัสดีครับ ขอพระเจ้าอวยพร